สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังแบบว่าร้อนระอุแล้วก็เป็นที่จับตาของคนทั้งโลกเลยนะคะทำไมเกาะเล็กๆ อย่างไต้หวัน ถึงกลายเป็นจุดที่เปราะบางมากในทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มหาอำนาจอย่างจีนกับสหรัฐ ต้องจับตามองกันไม่วางตาขนาดนี้ คือดูเหมือนทุกการเคลื่อนไหวในช่องแคบไต้หวันเนี่ยสามารถจุดชนวนความขัดแย้งระดับโลกได้เลย
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะถ้าเรามองแค่ข่าวรายวันนะฮะ เราจะเห็นภาพการซ้อมรบ การส่งเครื่องบินรบข้ามช่องแคบ หรืออาจจะเป็นคำพูดทางการทูตที่แบบเชื่อเฉือนกันไปมา แต่จริง ๆ แล้วแก่นของปัญหานี้มันลึกกว่านั้นมากครับ มันคือมรดกที่ตกทอดมาจากสงครามกลางเมืองที่ยังไม่เคยจบลงอย่างเป็นทางการ เป็นเรื่องราวของคนเชื้อชาติเดียวกัน ที่เคยจับมือต่อสู้เพื่อชาติ แต่สุดท้ายกลับต้องหันอาวุธเข้าหากัน
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาไล่ไทม์ไลน์แบบตำราเรียนนะคะ แต่จะมาสกัดเอาแก่นสำคัญจากหน้าประวัติศาสตร์เลย เพื่อทำความเข้าใจให้ได้ว่ารอยร้าวเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง แล้วก็อะไรที่ทำให้เส้นทางของทั้งสองฝั่ง มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จนกลายเป็นสถานะสองจีนที่ซับซ้อนอย่างทุกวันนี้ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูภาพฉากหลังกันก่อนเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนกลับไปช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ตอนนั้นประเทศจีนอยู่ในช่วงปลายราชวงศ์ชิง สภาพคืออ่อนแอมากค่ะ โดนชาติมหาอำนาจตะวันตกรุมถึงเหมือนเป็นเค้กก้อนใหญ่เลย ประชาชนก็ลำบาก
ครับ ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น ก็มีวีรบุรุษเกิดขึ้นมาคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือ ดรซุนยัตเซน ซึ่งเป็นบุคคลที่น่าทึ่งมากนะครับ เพราะว่าทั้งฝั่งจีนแผ่นดินใหญ่และไต้หวันในปัจจุบันเนี้ยต่างก็ให้ความเคารพนับถือท่านในฐานะบิดาของชาติ
อ๋อ คือเป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ครับ ดรซุนมีความฝันที่จะปฏิรูปประเทศให้ทันสมัย เป็นประชาธิปไตย ท่านก็เลยก่อตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาชื่อว่าก๊กมินตั๋งหรือ KMT
แล้วในปี 1911 การปฏิวัติซินไห่ก็เกิดขึ้น พรรคก๊กมินตั๋งของดรซุน สามารถล้มล้างระบอบจักรพรรดิที่ปกครองจีนมาเป็นพันๆปีได้สำเร็จ แล้วก็ก่อตั้งสาธารณรัฐจีน หรือ Republic of China ขึ้นมาแทน ฟังดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่สดใสมากเลยใช่ไหมคะ แต่ความจริงมันกลับตาลปัตรเลย
กลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เพราะหลังจากล้มจักรพรรดิได้แล้วเนี่ย จีนกลับเข้าสู่ยุคแห่งความโกลาหลที่เรียกว่ายุคขุนศึก ประเทศแตกเป็นก๊กเป็นเหล่า แต่ละเมืองก็มีขุนศึกคุมอำนาจกันเอง รัฐบาลกลางของดรซุนแทบไม่มีอำนาจจริง ๆ เลย ท่านก็เลยต้องหาพันธมิตรมาช่วย แล้วประเทศที่ยื่นมือเข้ามาตอนนั้นก็คือ สหภาพโซเวียต ซึ่งแน่นอนว่ามาพร้อมกับวาระซ่อนเร้น
เดี๋ยวนะคะ ขอหยุดตรงนี้ก่อน หมายความว่าโซเวียตที่เป็นคอมมิวนิสต์ยื่นมือมาช่วยพรรคก๊กมินตั๋งที่เป็นชาตินิยมเหรอคะ มันดูเป็นคู่ที่ไม่น่าจะเข้ากันได้เลยอะ
ถูกต้องครับ และนั่นคือเงื่อนไขสำคัญเลย โซเวียตบอกกับดรซุนว่าจะช่วยก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่าพรรคก๊กมินตั๋งต้องยอมร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือ CCP ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ ๆ ตอนนั้น CCP เป็นแค่กลุ่มการเมืองเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จัก สมาชิกก็มีไม่กี่คน หนึ่งในนั้นคือชายหนุ่มที่ทำงานเป็นบรรณารักษ์ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ชื่อว่าเหมาเจ๋อตงครับ
โห เหลือเชื่อมาก คนที่ในอนาคตจะกลายเป็นผู้นำสูงสุดของจีน ตอนนั้นเป็นแค่บรรณารักษ์ มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า ประวัติศาสตร์นี่มันพลิกผันได้ขนาดไหน เอาละค่ะ ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เรามีพรรคก๊กมินตั๋งกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่ต้องมาจับมือกันอย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่
ใช่ครับ เหมือนถูกจับคลุมถุงชนทางการเมืองเลย เพราะถ้ามองลึกลงไปในอุดมการณ์นะฮะ ทั้งสองพรรคมันต่างกันคนละขั้วเลย พรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยมีแนวคิดแบบชาตินิยม กึ่งกึ่งทุนนิยม ฐานเสียงหลักคือกลุ่มนายทุน ปัญญาชน และก็ชนชั้นนำในเมือง ส่วนพรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงโฟกัสไปที่คนรากหญ้า โดยเฉพาะชาวนากับกรรมกร ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
แต่ในช่วงแรกที่ยังมีดรซุนยัตเซนอยู่ เขาก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นกาวใจ คอยประสานให้ทั้งสองฝ่ายทำงานร่วมกัน เพื่อเป้าหมายใหญ่คือรวมชาติให้ได้ก่อน แต่แล้วจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญก็มาถึง เมื่อดรซุนถึงแก่อสัญกรรมในปี 1925
กาวใจที่แข็งแกร่งที่สุดก็สลายไปเลยครับ การจากไปของดรซูนคือจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่แท้จริง เพราะคนที่ขึ้นมาคุมอำนาจพรรคก๊กมินตั๋งต่อ คือเจียงไคเชก เป็นนายทหารหนุ่มไฟแรงที่ได้รับการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยญี่ปุ่น และที่สำคัญคือเจียงไคเชกเกลียดคอมมิวนิสต์เข้ากระดูกดำเลย เขาเชื่อว่าคอมมิวนิสต์คือเนื้อร้ายที่ต้องตัดทิ้ง
ไม่ใช่พันธมิตร
ไม่ใช่พันธมิตรครับ
แล้วเขาก็ไม่รอช้าเลยนะคะ ในปี 1927 เจียงไคเชกลงมือปฏิบัติการที่ โอ้โห โหดเหี้ยมมากในประวัติศาสตร์จีน นั่นคือการกวาดล้างที่เซี่ยงไฮ้ เขาสั่งให้ทหารแล้วก็กลุ่มอิทธิพลในเซี่ยงไฮ้ไล่ล่าแล้วก็สังหารสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์กับผู้สนับสนุนหลายพันคนอย่างเลือดเย็น จากพันธมิตรจำเป็นกลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตในชั่วข้ามคืนเลย
การเดินทัพทางไกล
ใช่ครับ มันคือการเดินเท้าหนีการไล่ล่าของกองทัพก๊กมินตั๋ง เป็นระยะทางกว่า 9,000 กิโลเมตร ผ่านภูมิประเทศที่โหดร้ายที่สุดของจีน
ฟังดูเหมือนเป็นการหนีตายที่สิ้นหวังมากเลยนะคะ แต่เหตุการณ์นี้กลับส่งผลในทางบวกกับพรรคคอมมิวนิสต์อย่างไม่น่าเชื่อ
น่าทึ่งมากครับ แม้ว่าระหว่างทางจะมีคนล้มตายไปเยอะมาก จากกำลังพลเริ่มต้นเกือบแสนคน เหลือรอดไม่ถึง 10,000 คน แต่มันกลับกลายเป็นเตาหลอมชั้นดีเลย ผู้ที่รอดชีวิตมาได้กลายเป็นขุนพลที่แข็งแกร่งและภักดีต่อพรรคอย่างที่สุด และที่สำคัญที่สุดคือ การเดินทัพทางไกลครั้งนี้ ได้พิสูจน์ภาวะผู้นำของเหมาเจ๋อตง และหล่อหลอมให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างไม่มีใครเทียบได้เลยครับ ในขณะที่สองฝ่ายกำลังห้ำหั่นกันเองอย่างดุเดือด ก็มีตัวละครที่ไม่ได้รับเชิญโผล่เข้ามาในสนามรบ นั่นก็คือจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งมองเห็นโอกาสจากความแตกแยกภายในของจีน
ใช่ครับ ในช่วงทศวรรษ 1930 ญี่ปุ่นเริ่มรุกรานจีนอย่างหนัก แล้วก็ขยายวงกว้างขึ้นเมื่อเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นบุกยึดดินแดนจีนอย่างโหดเหี้ยมมาก เกิดการสังหารหมู่ที่น่าสยดสยองอย่างที่นานกิง ที่มีพลเรือนถูกสังหารไปหลายแสนคน
โอ้โห
สถานการณ์มันเลยบีบคั้นให้ศัตรูคู่อาฆาตอย่างเจียงไคเชกและเหมาเจ๋อตง ต้องหันมาจับมือกันอีกครั้ง
นึกภาพไม่ออกเลยค่ะว่าบรรยากาศในห้องประชุมตอนนั้นมันจะอึดอัดขนาดไหน คนที่เพิ่งไล่ฆ่ากันมาหมาดๆ ต้องมานั่งวางแผนรบร่วมกัน
มันคือการจับมือแบบไม่เต็มใจสุดๆ ครับ เพื่อขับไล่ศัตรูร่วมชาติออกไปก่อน แล้วค่อยกลับมาสะสางบัญชีแค้นกันทีหลัง
เป็นการพักรบชั่วคราว
ถูกต้องครับ แต่พอสงครามโลกครั้งที่สองจบลงในปี 1945 ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และก็ถอนทัพกลับไป สงครามกลางเมืองระหว่างก๊กมินตั๋งกับคอมมิวนิสต์ก็กลับมาระเบิดขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้คือยกสุดท้ายที่จะตัดสินชะตาของประเทศจีนครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ากองทัพของเจียงไคเชกที่มีอเมริกาหนุนหลัง มีกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่า น่าจะชนะสบายๆ แต่จากข้อมูลที่เราดูมาเหมือนปัจจัยในสนามรบแทบไม่มีความหมายเลยเมื่อเทียบกับปัญหาการเมืองภายในใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นคือหัวใจสำคัญเลยครับ จุดอ่อนที่สุดของรัฐบาลก๊กมินตั๋งในตอนนั้นคือ การคอร์รัปชันที่มันกัดกินประเทศเหมือนมะเร็ง มันรุนแรงในทุกระดับชั้น ผู้นำเสพสุข ในขณะที่ประชาชนอดอยาก แล้วก็เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงจนน่าตกใจ ถึงขนาดที่มีเรื่องเล่าว่า คนต้องใช้รถเข็นขนเงินเป็นฟ่อนๆไปเพื่อซื้อไข่ไม่กี่ฟอง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แต่พอไปถึงร้านค่าเงินตกไปอีก จนเงินกองนั้นซื้อได้แค่กล่องไม้ขีดไฟ
โอ้โห สภาพแบบนั้นประชาชนจะไปศรัทธารัฐบาลได้ยังไง ในขณะที่ฝั่งก๊กมินตั๋งกำลังเน่าเฟอะจากภายใน ฝั่งคอมมิวนิสต์กลับทำตรงกันข้ามเลย
ใช่ครับ เหมาเจ๋อตงใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมาก เขาไม่เน้นสู้ในเมืองใหญ่ที่ก๊กมินตั๋งคุมอยู่ แต่เน้นเจาะฐานเสียงของชาวนา ซึ่งเป็นประชากร80-90%ของประเทศเลย เขาสร้างนโยบายที่ถูกใจชาวนามาก อย่างการปฏิรูปที่ดิน คือยึดที่ดินของเจ้าที่ดินรายใหญ่ที่ขูดรีดประชาชน มาแจกจ่ายให้ชาวนาที่ยากจน
ชาวนาก็ต้องชอบสิคะ แบบนี้
แน่นอนครับ ชาวนาก็พร้อมใจกันสนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์อย่างเต็มที่
แถมวินัยของกองทัพแดงก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญด้วย ได้ยินว่ามีกฎเหล็กเลยว่าห้ามปล้นสะดมหรือทำร้ายชาวบ้านเด็ดขาด
นั่นเป็นจุดแข็งอย่างยิ่งครับ กองทัพแดงของเหมามีวินัยสูงมาก เมื่อทหารเข้าหมู่บ้านก็จะช่วยชาวบ้านทำงาน ไม่กดขี่ข่มเหงเหมือนทหารก๊กมินตั๋งบางส่วน ดังนั้นแก่นสำคัญที่เราได้จากตรงนี้ก็คือก๊กมินตั๋งไม่ได้แพ้สงครามในสนามรบ แต่แพ้สงครามความเชื่อมั่นจากประชาชนครับ
ชนะศึกกับญี่ปุ่นได้แต่กลับพ่ายแพ้ให้กับปัญหาคอร์รัปชันในบ้านตัวเอง
ใช่เลยครับ
เหมือนกับว่าชัยชนะของพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ใช่เพราะอุดมการณ์เขาดีกว่าเสมอไป แต่เป็นเพราะในสายตาชาวบ้านณเวลานั้น พวกเขาเป็นตัวเลือกที่เลวร้ายน้อยกว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ผมว่าเป็นการสรุปที่เห็นภาพมากครับ
และแล้ววันแห่งการตัดสินก็มาถึง ในปี 1949 กองทัพของเจียงไคเชกพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า เมืองใหญ่ ๆ อย่างปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ทยอยแตกพ่าย เจียงรู้ตัวแล้วว่าอยู่บนแผ่นดินใหญ่ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เขาจึงวางแผนการอพยพครั้งประวัติศาสตร์
ใช่ครับ ไปยังที่มั่นสุดท้าย ซึ่งการอพยพครั้งนี้ไม่ใช่การหนีไปตัวเปล่านะครับ แต่เป็นการย้ายหัวใจของชาติทั้งหมดไปยังเกาะไต้หวัน ซึ่งอยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่แค่ช่องแคบกั้น เจียงไคเชกมองว่านี่คือการถอยเพื่อตั้งหลักไม่ใช่การยอมแพ้
ได้ยินว่าขนไปเยอะมาก เรียกว่าแทบจะยกประเทศย่อมๆไปด้วยเลย
เรียกว่าขนทุกอย่างที่เป็นแก่นของอารยธรรมจีนไปเลยครับ หนึ่งคือทองคำสำรองเกือบทั้งหมดของประเทศ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไต้หวันในยุคต่อมา
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
เกือบทั้งหมดเลยครับ 2 คือ สมบัติล้ำค่าจากพระราชวังต้องห้ามนับแสนชิ้น เป็นของที่ดีที่สุดที่คัดมาแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้พิพิธภัณฑ์กู้กงที่กรุงไทเป ถึงมีคอลเลกชันโบราณวัตถุที่น่าทึ่งมากมาย
อ๋อ เพราะว่าขนมาจากแผ่นดินใหญ่นี่เอง
ใช่ครับ และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดคือ ทรัพยากรมนุษย์ ทั้งปัญญาชน นักวิทยาศาสตร์ ข้าราชการ และนายทหารระดับหัวกะทิ รวมแล้วมีผู้อพยพตามเจียงไคเชกไปไต้หวันกว่า 2 ล้านคนครับ
เมื่อตั้งหลักที่ไต้หวันได้แล้ว เจียงไคเชกก็ประกาศทันทีเลยว่า รัฐบาลสาธารณรัฐจีน หรือ ROC ของเขาที่ไต้หวันนี้ คือรัฐบาลที่ชอบธรรมเพียงหนึ่งเดียวของคนจีนทั้งประเทศ และจะเตรียมทวงคืนแผ่นดินใหญ่กลับมาให้ได้
และในเวลาไล่เลี่ยกัน ในวันที่ 1 ตุลาคม 1949 ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่ง เหมาเจ๋อตงก็ได้ประกาศก่อตั้งประเทศใหม่ขึ้นบนแผ่นดินใหญ่ ในชื่อสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือ PRC และนี่คือจุดกำเนิดของสถานะสองจีนที่ดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบันครับ
สงครามจบลง แต่ไม่มีฝ่ายใดยอมรับความพ่ายแพ้ และไม่มีการเซ็นสัญญาสงบศึกอย่างเป็นทางการ
ครับมันคือบาดแผลที่ยังไม่เคยได้รับการเยียวยาเลย
หลังจากนั้นสถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดอยู่ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้สงบสุขซะทีเดียว
ในช่วงแรกยังมีการปะทะกันอยู่ครับ มีวิกฤตการณ์ช่องแคบไต้หวัน ที่ทั้งสองฝ่ายยิงปืนใหญ่ข้ามไปมาอยู่หลายครั้ง เจียงไคเชกก็ยังมีความหวังว่าจะนำทัพกลับไปยึดแผ่นดินใหญ่คืนให้ได้ แต่สถานการณ์โลกในตอนนั้นเข้าสู่ยุคสงครามเย็น ซึ่งเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลย
สหรัฐอเมริกาก็เข้ามามีบทบาทสำคัญตรงนี้สินะคะ
ใช่ครับสหรัฐมองว่าไต้หวันคือเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่หวั่นจม เป็นปราการด่านสำคัญในการสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ก็เลยส่งกองเรือที่ 7 มาประจำการที่ช่องแคบไต้หวัน
อ๋อ
เปรียบเสมือนเป็นการขีดเส้นที่มองไม่เห็นว่าจีนแผ่นดินใหญ่ ห้ามข้ามมาทำให้สถานการณ์มันถูกแช่แข็งเอาไว้ จีนก็บุกไม่ได้ ไต้หวันก็กลับไปไม่ได้
แต่แล้วก็มีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญบนเวทีโลกเกิดขึ้นในปี 1971 ที่สั่นคลอนสถานะของไต้หวันอย่างรุนแรงเลย
เป็นจุดเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลครับ นั่นคือการลงมติในสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หรือ UN แต่เดิมที่นั่งของคำว่าจีนใน UN เนี่ยเป็นของไต้หวันหรือ ROC มาตลอด แต่เมื่อเวลาผ่านไป นานาชาติต่างเห็นว่า จีนแผ่นดินใหญ่หรือ PRC มีประชากรเป็นพันล้านคน แล้วก็เริ่มมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ
จะทำเป็นมองไม่เห็นตลอดไปก็ไม่ได้
ถูกต้องครับ ผลการโหวตก็เลยพลิกล็อกครั้งใหญ่ ที่ประชุม UN มีมติขับไล่ผู้แทนจากสหรัฐประชาจีน หรือไต้หวันออกไป และเชิญผู้แทนจากสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือจีนแผ่นดินใหญ่ เข้ามานั่งแทน
ในฐานะตัวแทนที่ชอบธรรมของจีนเพียงหนึ่งเดียว
ใช่ครับ การโหวตครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่การเสียเก้าอี้ใน UN นะครับ แต่มันคือการสั่นคลอนตัวตนของคนไต้หวันในยุคนั้นอย่างรุนแรง
ตีที่จีนตั้งเป็นเงื่อนไขว่า ถ้าจะคบกับเราต้องเลิกคบกับไต้หวัน
ถูกต้องครับ แต่ในวิกฤตก็มีโอกาส ในเมื่อสู้ในสนามการเมืองระหว่างประเทศไม่ได้ ไต้หวันก็หันมาทุ่มเทพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอย่างเต็มที่ จนสามารถพังงาดขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่เสือแห่งเอเชีย และที่สำคัญคือ กลายเป็นผู้นำของโลกในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปคอมพิวเตอร์
โดยมีบริษัทอย่าง TSMC เป็นหัวหอก
ใช่ครับ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นยุทธปัจจัยที่สำคัญที่สุดในโลกยุคดิจิทัลไปแล้ว
และไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเท่านั้นที่เปลี่ยนไป การเมืองภายในของไต้หวันเองก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากระบอบเผด็จการพรรคเดียวภายใต้พรรคก๊กมินตั๋ง ก็ค่อยๆ เปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยเต็มใบที่มีการเลือกตั้งเสรี ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลอย่างยิ่งต่ออัตลักษณ์ของผู้คน
ประเด็นเรื่องอัตลักษณ์นี่สำคัญมากครับ เพราะคนรุ่นใหม่ที่เกิดและเติบโตบนเกาะไต้หวันในยุคประชาธิปไตย เขาไม่ได้มีความทรงจำร่วมกับสงครามกลางเมือง ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับแผ่นดินใหญ่ เขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนจีนที่อพยพมาอีกต่อไป แต่พวกเขามองว่าตัวเองคือคนไต้หวันที่มีระบบการเมือง วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เป็นของตัวเองครับ
ฟังมาทั้งหมดแล้วก็พอจะสรุปได้ว่าความขัดแย้งจีนไต้หวันในปัจจุบันมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องการเมืองหรือการทหาร มันคือมรดกตกทอดจากโศกนาฏกรรมของสงครามกลางเมืองที่ยังไม่เคยจบลงอย่างแท้จริง
มันคือเรื่องราวของพี่น้องที่เลือกเดินคนละเส้นทางครับ คนหนึ่งเลือกเส้นทางคอมมิวนิสต์ที่ปัจจุบันก็ปรับตัวกลายเป็นทุนนิยมโดยรัฐ ส่วนอีกคนหนึ่งเลือกเส้นทางประชาธิปไตยเสรีนิยม สิ่งที่เราเห็นในทุกวันนี้คือ การปะทะกันระหว่างประวัติศาสตร์ ที่ฝ่ายหนึ่งมองว่าเป็นภารกิจที่ต้องรวมชาติให้สำเร็จ กับความเป็นจริงในปัจจุบัน ที่อีกฝ่ายหนึ่งแยกกันอยู่อย่างอิสระมานานกว่า 70 ปีแล้ว
แล้วก็ได้สร้างอัตลักษณ์กับวิธีทางของตัวเองขึ้นมาจนแข็งแกร่งแล้ว
ใช่ครับ
เป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมากจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตาม มันไม่มีคำตอบที่ง่ายหรือถูกผิดชัดเจน
สิ่งที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ มีคำกล่าวว่าประวัติศาสตร์มักถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ แต่ในกรณีของสงครามกลางเมืองจีนครั้งนี้ มันยังไม่มีผู้ชนะที่เด็ดขาดเบ็ดเสร็จอย่างแท้จริง ทั้งสองฝ่ายต่างก็อ้างชัยชนะในรูปแบบของตัวเอง
นั่นสินะคะคำถามก็คือ เรื่องราวในอนาคตของช่องแคบไต้หวันจะถูกบันทึกไว้อย่างไร และใครจะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์หน้านั้น